พาครับมาท่านมาเที่ยวกาดแม่ทาครับพี่น้องจ๋านี่โอ้ยมีแมงดาด้วยครับพี่น้องจ๋าตัวละยี่สิบห้าบาทป่ะเหรอนี่ <laughs> แมงดาครับที่เกาะกินบ้านเมืองเรานะครับพี่น้องจ๋าโอ้กินจะได้กับปะอิมมาห้าปักมูนี่นะโอ้ก่ายง่าว <laughs> ตามท่านครับพี่น้องจ๋าเราต้องเลี้ยงแมงดาครับพี่น้องเพราะว่ามัน มันจะได้อะมันมันคนบดีอ่ะพี่น้องจ๋าผมก็อู้มาได้ละตามท่านนี่ ก่ายขนาด ก็เปิ้ลบอกแล้วเปิ้ลจะอยู่กันแบบอะอย่างก็แบบเนี้ย เปิ้ลจะเอาเจ้าสัวกระสมน้ำหน้าครับไปหันอะอย่างก็ร้านค้าหลายๆร้านไอ้ที่เป็นนี่นะหมูสลงสลิมนะเจ๊งกันก่อนหน้าเออดีแล้วสมน้ำหน้าอืมเป็นจะได้ แล้วกับปากบางคนเนี่ยนะปากอู้ว่าประชาธิปไตยแต่ข้างในใจเนี่ย เผด็จการล้วนๆอ่ะก้ายเงาแม่งหมูนี้นะแต่ก็ตามมันเนอะตามนั่นเถอะพี่น้องจ๋าโอ้ โอ้ยสุดยอดอืม ไอ้อย่างเนี่ย มาควงครับมามาละยี่สิบบาทวันนี้แม่กางามครับพี่น้องจ๋านี่งามไว้ก่อนก่อนที่เปิ้ลจะด่าเฮา <laughs> นี่โอ้ หัวปลาบึกครับพี่น้อง สี่ร้อยหกสิบบาทมาโต้ นี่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  ลูกกาก็น้อยครับพี่น้องจ๋าคนมีก็คนเตียวครับคนซื้อไม่ค่อยมี นี่ นี่โอ้ยแล้วแมงอะไรอย่างเนี้ยหนอนไหม อืม ดอกพี่น้องกันตามนี้เงียบปิ้งครับพี่น้องจ๋าพอแล้วคนมีคนเตียวแทบจะบ่มีครับพี่น้องเศรษฐกิจมันเป็นจะใดเนี่ยค้าขายกันบ่ม่วนพอแล้ว กับโจโลเนอะ นี่โอ้ยมีไม้เกี้ยครับพี่น้องจ๋านี่ไม้เกี้ยสี่สิบบาทไปจังหวัดอื่นบ่มีนะครับพี่น้องจ๋ามีก็เชียงใหม่นี่ นี่ นี่โอ้ไส้ไส้ร้อยหนึ่งก่อนนี่เขียดครับเขียดแห้งว้าวนี่แถวปงแถวปลาครับพี่น้องจ๋าโอ้ยไออย่างนี้เนื้อควายห้าสิบบาทครับพี่น้องจ๋าเนื้อควายหนึ่งขอแม่ก้างามก็ขายกล้วยอันนี้จืดจืดจืดอ๋อ เลิศหันแม่ก้างามมาได้แล้วผมอ่ะ จัดมาอย่าให้เสีย นี่ตามนี้อ่ะกับผมวีเจเสือน้อยพาท่านแอล กาดแม่กาดแม่ทาละปูนครับพี่น้องจ๋านี่นี่อ๋ออันนี้อย่างก็เห็นว่าต้นไหนอย่างก็อย่างผักอะไรอย่างก็แม่
ผักปู่ย่าเจ้า
ผักปูย่าแม่ละแม่ละเอาไปอย่างก็
ก็แกงหน่อยำหน่อ
อ๋อนี่แกงนอยำนอครับพี่น้องขอบคุณครับ <laughs> อ่าปลาเป็นแอวปลาหูเฮาที่เคยมาแอวกาดแม่ทา ผมเชื่อว่าใครมาเชียงใหม่นี่ต้องกายมาแน่นอนครับบอกแวะนี่ว่าเสียจื้อครับ ว่ามาบ่ถึงเนี่ยขั้วผำครับพี่น้องจ๋านี่ โอ้ยเขียวอ่างหลางเบาะขนาดครับ นี่ เงียบนะพี่น้องเนอะ ขอแม่กานั่งปัด ตามนั้นครับกับผมวีเจเสือน้อยพาท่านเที่ยวกาดแม่ทาจะอู้นักมาได้อู้ไปกระวนไปวนมาอยู่เนี่ย <laughs> ตามนี้ครับพี่น้องจ๋าโอ้โห